สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสนะคะ พามาพบกับ ออดอกอิชินอปซิสนะคะมีหลายสีนะคะ กันเลยทีเดียววันนี้ไม้เมล็ดอันนี้สวยมากค่ะ และหอมด้วยนะคะ ก็จะมี โรบิเวียด้วยนี่สีนี้สวยมากนี่ค่ะเป็นสองสีนะคะ เป็น two-tone นี่อันนี้ก็เป็นอิชินอปซิสนะคะ สีส้มโอรสนะคะ โอรสส้ม แล้วก็มีอิชินอปซิสดอกสีชมพู กลีบบัวนะคะ นี่สวยมากๆต้นนี้นะคะ <coughs> ถัดมาเป็น ที สี่สิบ โรบิเวียนะคะ โรบิเวียดามัสนี่เป็นไม้สายเก่า แล้วก็ โรบิเวียสิบ เอ็ดนะคะ แอล สิบเอ็ด นี่ค่ะ แล้วก็ แดงกลีบยิกนะคะ โรบิเวียเช่นเดียวกันนี่ก็ โรบิเวีย อันนี้จะเป็น อาร์ วาย ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ เอ พี ไอ ศูนย์หนึ่ง นี่เป็น ไม้เมล็ด อ่านี่ก็เป็นไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน ก็ แอล สิบเอ็ด นี่เป็นไม้เมล็ดดอกสีขาวนะคะ สวยๆค่ะ สนใจ ทักถามมาได้ใน Facebook เฟื่องฟ้าดวงอาจพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ไม้เมล็ดสีขาว แล้วก็สีส้มนะคะ นี่นะคะ มีไม้เมล็ดดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็น เจ ศูนย์ เก้า เจ็ด อันนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆกันเลยทีเดียว อันนี้สีเหลืองก็มีค่ะ นี่นะคะ เกสรสวยๆกันเลยนะคะ ผ่านมา เจอกันได้นะคะ ที่อิงอรุณแคคตัส อันนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นฮันนี่พิงค์ค่ะ ฮันนี่พิงค์นะคะ สวยๆค่ะ นี่เลยนะคะ ฮันนี่พิงค์วันนี้ออกเยอะมากเลย นี่หลายต้น ฮันนี่พิงค์จะเป็นสวยๆเลยนะคะ นะคะ ไม้เมล็ดสวยๆ นี่ออกเยอะ หลายดอกค่ะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ ยกมาไม่ไหวนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่แถว ตลาดโรงเกลือนะคะ แวะชมกันได้นะคะ ที่ อิงอรุณแคคตัสนะคะ ที่หมู่หก บ้านเปรมประมงตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ เยี่ยมชมกันได้นะคะ นี่นะคะ สวยๆ สวยๆเลยทีเดียว นี่นะคะไม้เมล็ดสวยมากนี่ไม่ใช่สวยธรรมดาสวยมากมาก มากมากดูนะคะความกลีบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เลยจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ